แม่ๆ ตื่นมาก็ยิ้มปลาบปลื้ม ฟังคำพูดคำจา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คิดเห็นกับลูกๆ โตเกียวทุกผู้ทุกคนนะคะ รวมทั้งลูกตัวเองทั้งสองด้วยเนาะ โฟกัสชีวิต หาเงินหาทองนะ สร้างหลักฐานหลักเนาะ ฐานให้กับตัวเอง เพื่อที่จะเป็นหลักให้กับทุกๆ คน พร้อมแบ่งปันให้ทุกคนมีรายได้ มีเงินมีทอง มีงานปลดหนี้ปลดสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจส่วนตัวนะ พร้อมแบ่งปันนะ หัวใจแม่ๆ FC เพื่อไปรักลูกๆ โตเกียวทุกคน ลูกเอ้ย ให้ตั้งใจเด้อ ในห้างหัวใจเพชรพันล้าน คิดถึงทุกๆ คนนะ ให้ทุกคนเด่น ทุกคนเก่ง ทุกคนได้มาลัยนะ มีเงินเนาะ ปลดหนี้ปลดสินนะ ยะจะเข้า 1 ปีแล้ว ไม่ใช่เป็นแค่วงกระแสนะพี่น้องขา บอกเลยว่ากระแสนี้กระแสแห่งความรักนะ จะบอกว่ากระแสก็กระแสอะ ดราม่าแห่งความรัก และดราม่า FC คุณภาพที่ลุกขึ้นมาผลักดันและอุ้ม เป็นกำลังใจพร้อมสนับสนุนนะคะ ทุกครั้งที่เราได้ยินพ่อไก่เนาะ ก็คือพ่อบิ๊กของเราผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอ่ยปากขอบคุณ แรงสนับสนุน แรงมืด แรงแม่ๆ ทั่วโลก โอ้ เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจเด้อ ยายจ๋าก็ยังปลาบปลื้มนำ เพราะเฮาก็บ่มีเงินหลาย แต่เฮาก็สนับสนุนซื้อตั๋วใบ 199 เนาะ เพื่อสนับสนุนค่ายนะคะ แล้วก็ลูกๆ ทุกๆ คน อย่าว่าเด้อ 199 แตกเท่าใดก็เท่าใดนะ เมื่อคืนนี้ขายวันเดียวก็ได้เท่าใดถ้าตีนะ บวกด้วยค่าจ้างนะคะ แล้ววันนี้เนาะ วันนี้เด้อแม่ๆ เอ้ย ซอยกันไปซื้อตั๋วนะ ดีใจตอนนี้ 500 กว่าแล้วนะ เปิดแป๊บเดียว 500 กว่าแล้ว เพื่อไปสนับสนุนวงโปรเจกต์ 2 นะคะ เป็นเวทีใหญ่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าการจ้างอันเนี้ย พอพูดขึ้นมา เออ ค่าจ้างแค่นั้นเหรอ มีคนมาป่วนนะคะ ว่าแล้วถึงมีงานเยอะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาหัวใจผู้ให้นะ เขารู้จักให้นะ เจ้าภาพเต็มใจ โอ้โห ดีใจใหญ่ เพราะปกติเราระบุตั้งแต่แรกแบบนี้ แต่ตอนนี้มันขยายมาแบบนี้ โอ้ย ใจผู้ใดสิใหญ่เกินผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ บ่เอาอย่างเพิ่มเลย แต่เราก็มาเอาแรงสนับสนุนจากแม่ๆ ทั่วโลก พร้อมที่จะสนับสนุน ตอนนี้คนเข้าวันนี้ก็ 500 กว่าแล้ว กว่าจะค่ำก็น่าจะผ่านพันนะคะ 1,000 ก็ตีไปเท่าไหร่แล้ว ก็เป็นแรงนะ สนับสนุนกันเด้อแม่เอ๋ย ในหัวใจเพิ่นนี่บอกเลยว่า หาไหนไม่มี สำหรับเด็กอายุเท่านี้ ที่มีหัวใจคิดถึงทุกๆ คนนะ แล้วพูดชัดเจน เคลียร์แบบตรงๆ ทำอย่างคำพูดนะ ไม่ใช่พูดดีเอาแต่ตัว นะสุดท้ายแล้วคำพูดตัวเองจำไม่ได้ การกระทำไปอีกแบบ ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่นะคะนั่นแหละเราถึงได้รักเขาไง แม่นบ่แม่เอาถึงได้รักเขาไงหัวใจของเขาอะเด็กๆรับงานน่ะให้คิดดูนะ เดือนนี้35งานวิ่งซ้ายวิ่งขวางานเป็นรอบๆเขาเรียกว่าค่าตัวเป็นเที่ยวๆคืนนึงคืนนึงเนาะ แล้วบางคนก็ขอรับเป็นอาทิตย์บางคนก็ขอรับเป็นเดือนแล้วก็ได้เป็นก้อนถูกไหม อันเนี้ยโอ้โหยอดพลังเหนื่อยก็สู้เอาเด้อลูกเอ๋ยแต่ให้รักษาสุขภาพเนาะเต็มที่เหมือนกันนั่นแหละร่างกายเข้าใจอยู่แต่ก็ให้สู้ให้ขยันนะ ให้อดทนให้พัฒนาเจ้าของนะคะให้ลูกคุณคำนี้จะปกป้องเด็กๆทุกคนไม่ว่าวันหน้าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะปกป้องตัวเรา อย่าลืมคุณให้รู้คุณส่งเสริมคุณนะคะทดแทนคุณเนาะด้วยการทำงานนี่แหละตอบแทนนะเกื้อหนุนจุนเจือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ายพึ่ง ค่ายเพลงพึ่ง ศิลปินศิลปินก็พึ่งค่ายเพลงนะแล้วยิ่งมีเจ้าของค่ายเพลงที่โอ้โหผลักดันเพลงไม่ดังแต่งานเข้ารัวๆนะสุดยอดขนาดไหนลูกเอ้ยและช่วยกันต่อยอด นะเพื่อที่จะสร้างโตเกียวให้มันใหญ่โต นะเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกับมีพ่อไก่ที่คอยบริหารหมุนซ้ายหมุนขวานะคะเหลี่ยมหาเงินหา ให้กับเด็กๆเนาะความเจริญให้กับเด็กๆทุกๆคนเชื่อยายจ๋าเด้อนะ การเป็นเด็กดีกตัญญูรู้คุณนะพัฒนาฝึกฝนเนาะประหยัดเก็บเงิน ยามไม่มีเราก็จะได้เอาของเก่ามาไว้กินแต่ช่วงนี้มีก็ให้รีบกอบโกยชีวิตน่ะมันขึ้นมีขึ้นมีลงแต่ถ้าเรามีสติถึงจะลงเราก็ไม่เซ นะ ฟังวันนี้คำหนึ่งนะคะที่ยายจ๋าโดนใจมากกับผู้ใหญ่บ้านคำว่าชีวิตเราผ่านมาทุกอย่าง การที่ผ่านความเจ็บ คนหักหลังนะคนไม่ชอบคนดูถูก เอามาเป็นครูและบทเรียนตั้งสติอยู่กับตน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เนาะ แล้วก็ รอบคอบกับทุกอย่างเพื่อจะไม่ให้พลาดอีกนี่แหละเขาเรียกว่าคนมีสติจริงๆและเก็บวิกฤตเป็นโอกาสเอาเรื่องแย่ๆมาเป็นครูนะคะมาทำให้วันนี้เตรียมพร้อมที่จะแก้ไข ถามว่ามีสติจะพลาดได้ไหมก็พลาดได้ตลอดแต่ การพลาดของเขาเขาก็มีสติพร้อมรับ ก็เหมือนเรื่องที่เราดูกันอยู่เนี่ยเกิดขึ้นอยู่เนี่ยคนเหยียบเหยียบเหยียบคอยเหยียบเหยียบเหยียบเสมอนะคะแต่ทำไมเขาถึงอยู่ได้เพราะนั่นคือสติสัมปชัญญะของเขาและการโต้ตอบแต่ละอย่างของเขาและการกระทำ
อย่าใช้ไปเลย
ที่ทำให้เรา
ยอมมือไปเลย
นะรักเขา คำว่ารักองค์กรโอ้ยชอบมากเลย นะตั้งขึ้นมาเป็นเมืองเลย เหมือนเราเป็นผู้ใหญ่บ้านนะเขาเป็น เจ้าเมือง ลูกๆทุกคนอุดมสมบูรณ์ไม่มีหนี้มีสิน มีเงินใช้ นะมีเงินใช้นอนหลับตื่นมาก็มีแฮงพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือนะเพื่อเสริมเติมเขา หัวใจปัจจัยจริงๆ เอาตรงๆนะ โตเกียวเนี่ยพวงมาลัยนะ เหลือเผื่อเผื่อไปยันคนหลังบ้าน ผู้สนับสนุนทุกคนมีค่าทุกคนสำคัญ เด็กๆศิลปินทุกคนก็เห็นคุณค่าเบื้องหลังเนาะที่แบ่งปันพวงมาลัยน้ำใจนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งแม่แม่ฮัก FC ทั้งหลายบางทียังมีพวงมาลัยมีช่อดอกไม้จุนเจือ นักดนตรีแล้วก็เนาะทุกๆคนอันเนี้ยสุดยอดหัวใจ นะถ้าเรารักลูกเราลูกเราไปอยู่ที่ดีเราก็ต้องสนับสนุนผู้นำของลูกเราด้วยถูกต้องนะทุกคนให้คิดให้ดี ลูกเรามาอยู่เตาไฟไอ้เขาเรียกว่าเตาเผาหลอมหล่อหลอมเพชรเม็ดงาม ที่ดีที่สุดละในปัจจุบันอย่าลืมนะติดอันดับหนึ่งการขายออนไลน์บัตรกลุ่มปิด ในปีนี้และก็จะติดอันดับหนึ่งแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องค่ะ นะคำว่าออนไลน์ ขายกลุ่มปิด กับหมอลำใครเป็นคนเริ่มต้นคนแรกตั้งแต่โควิดมา ขนาด พี่เขาเรียกอะไรนะช่องใหญ่ๆเขาก็ยังมายอมรับตรงนี้ นะอันนี้สุดยอดต่อยอดนะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกๆวันไม่ว่ามาไหนจะเข้ามานะช่วยกันปัดเป่าช่วยกันส่องช่วยกันดูแลเด้อแม่แม่ก็ได้อย่างเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง แม่ฮักเนาะที่เข้ามาไม่โปร่งใสนะคะถ้านิ้วไหนมัน ไม่ดีก็ช่วยกันกัดกวาดไปอันนี้ต้องขอบคุณผอ.นะคะจุดผ่องจุดส่องยอมเป็นศัตรูทุกคนเพื่อปกป้อง โตเกียวนะผู้ใหญ่บ้านและลูกๆโตเกียวทุกคนคนเราเนี่ยปากร้ายการหาแสงหิวแสงหรือการเข้ามาพูดยังไงพินิจพิจารณาดูให้ดี รักจริงจากใจปกป้องแบบไหนนะคะมองกันชัดๆคนเราไม่ได้โง่อยู่ในโลกออนไลน์ นะทุกคน ผู้นำที่ดี ลูกเต้าต้องอุดมสมบูรณ์
เขาก็มีความสุขเขาก็
ความสุขไปด้วยกันรวยไปด้วยกันเจริญไปด้วยกันไม่ใช่เด่นใช่ดังหรือรวยเพียงเจ้าของค่ายเพียงคนเดียว
ถ้าจะเปรียบเหมือนประเทศหนึ่งเกาะหนึ่ง
นะ สุดยอดอ่ะ
แล้วเขาก็จะเชิดชูคน 85,000 ขอรับสี่หัว
ไปเด้อแม่เด้อไปซอยกันเด้อไปซอยกันเด้อนะ <laughs> เอ้ย ฟังแล้วก็ปลื้ม แล้วก็ได้สติข้อคิดเยอะนะ เราเนี่ยแก่ผมหงอกกันแล้วนะพี่น้องคะ เราคิดได้เหมือนเด็กไหม ให้คิดดู แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะ คำพูดของเขาฟังแล้วเอาเข้ามาปรับกับเจ้าของได้เด้อ อันใดที่มันเฮาปึกเฮาบ่ยอมรับนะ นี่แหละคือหัวใจนะ เรียนรู้ไปกับเด็กน้อย เราได้ความรู้ เราแถมได้สติเพิ่มอีกเด้อ จริง เชื่อยาย <laughs> ได้ความสุขอีกต่างหาก โอ้ย เมื่อคืนนี้ม่วนคัก